อธิบายซิซองอยู่ฝั่งขวา ให้เพื่อนๆเขาได้ฟังด้วย
อ่า ขับรถ ตรงมาใช่ไหมคะ
อือฮึ
ให้ เห็นป้ายทะเบียน
ให้อะไร
ใช่ไหม
ให้เราให้ส่วนไหนของเรา ให้หัวไหล่เรา
ให้หัวไหล่เรา
อือ
แล้วก็หักซ้ายหมุนซ้าย
อือฮึ
ถูกปะคะแล้วก็เห็นให้เห็น
ถูกครับ
ป้ายทะเบียนรถ
อือฮึ
แล้วเราก็ ถอยหลัง
อือฮึ แล้วยังไงต่อ
ถอยหลัง
อ๋อ สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเร่งตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม ด้านหน้าเป็นทางตรง มาครับให้นักเรียนอธิบายว่าถอยเข้าซองนะครับเวลาถอยเข้าซองเนี่ยก็ต้องท่องจำนิดนึง ซองนี้อยู่ฝั่งขวานะครับให้นักเรียนอธิบายว่า ถอยเข้าซองฝั่งขวาถอยยังไงเพื่อนๆลองดูนะเวลาเพื่อนๆคนที่ถอยเข้าซองไม่เป็น ดูครับซองอยู่ฝั่งขวาเดินหน้าตรงมาครับแล้วยังไงต่อ
ให้หัวไหล่ขนานกับ ตรงกับป้ายทะเบียนรถด้านขวาค่ะ
โอเค
แล้วก็หมุนซ้าย
อือฮึ
ให้กระจกมองข้างเห็นป้ายทะเบียนด้านขวา
ครับก็คือคันที่หัวไหล่เราตรงเมื่อกี้นั่นเองครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ถอยเข้าซองค่ะ
ถอยเข้ามาให้ท้าย
ให้ท้ายขนาน
จอ
ต่อปากซอง
ครับผมแล้วหมุนไปฝั่งไหนครับ
หมุนไปด้านขวาค่ะ
ทำไมถึงหมุนขวา
เพราะว่าซองอยู่ด้านขวา
เพราะว่าซองอยู่ด้านขวาครับหมุนขวามาให้หมดดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าเบียดไหม
ค่ะ
ถ้าไม่เบียดโค้งเข้ามาแล้วดูกระจกมองข้างฝั่ง
ซ้าย
ดูว่าเห็น
ล้อแม็ก
ล้อแม็กไหมถ้าเห็นแล้วโค้งเข้ามาครับค้างพวงมาลัยไว้นะอย่าเพิ่งคืนค้างไว้ปุ๊บพอรถตั้งตรงกับซองด้านหน้า แล้วค่อยคืนพวงมาลัยพอคืนปุ๊บถอยมาตรงๆ ถอยมาแล้วเราจะหยุดเมื่อไหร่ครับ
หยุดเมื่อ กระจกมองข้างตรงกันค่ะ
ถูกต้องครับกระจกมองข้างแล้วกันเราก็หยุดครับถ้าด้านข้างมีรถทั้งรถเก๋งและรถกระบะ ถ้าเราเป็นรถเก๋งเราก็จับกับที่รถเก๋งกระจกมองข้างรถเราเท่ากับรถเก๋งด้านข้างก็คือจบเลยนะครับผมอันนี้คือถอยเข้าซองส่วนเดินหน้าเราจะกลับบ้านแล้วถอยเรียบร้อยแล้วซื้อของเรียบร้อยแล้วจะกลับบ้านเดินหน้าเราจะเลี้ยวขวานะครับเดินหน้าตรงๆมาเนี่ย ทำยังไงเดี๋ยวลองเล่าสิ
เปิดไฟเลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็มองซ้ายมีรถผ่านไหม
แล้ว โอเคแล้วยังไงต่อ
แล้วก็หมุนขวาเมื่อ กระจกมองข้างพ้นรถด้านหน้าค่ะ
โอเค หมุนหมดเลยไหม
ไม่ หมดเลยค่ะ
หมุนหมดเลยนะครับหมุนโค้งมาปุ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งขวาว่าท้ายรถพ้นไหมถ้าพ้นแล้วก็ทยอยคืนเติมเร่งตามได้เลยนี่คือเดินหน้าออกจากซองนะครับตอนนี้ สอนให้นักเรียนท่องเรียบร้อยแล้วทีนี้ไปดูครับว่า ให้น้องเขาทำเองจะทำได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมคอยกำกับอยู่ด้านข้าง ไปดูกันครับว่าทำได้ไหมไปดูกันครับ มาซองขวามือนี่ครับผม ชะลอเบาๆครับ ชะลอช้าๆเบรกช้าๆให้เราตรงกับโลโก้ ตรงแล้ว มีรถมาไหมไม่มีหมุนมาให้หมดครับไปมาช้าๆไม่ต้องรีบดูกระจกมองข้างฝั่งขวาเห็นป้ายทะเบียนหรือยัง
ค่ะ
เห็นแล้วคืน ไหลมาตรงๆใส่เกียร์ถอยหลัง ไหลมาครับผมไหลมานิ่งๆนะชะลอเบาๆหมุนให้หมด จอดแล้วหมุนให้หมดรถเคลื่อนที่ช้าๆครับรถไม่ต้องเร็วหมุนให้หมดขวาเบียดไหม
ไม่เบียดค่ะ
มาดูซ้ายเห็นล้อแม็กหรือยัง ห่างอยู่ เบรกช้าๆเบรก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  คือล้อ พอไหลมาตรงๆ
ยังชิดไปหน่อย
เบรกครับ เบรกครับชิดไหมเบียดฝั่งไหนครับ
เบียดซ้ายค่ะ
เบียดซ้ายนะ ใส่เกียร์เดินหน้าครับเบียดซ้ายคว่ำ
ขวา
ขวาเดินหน้าไปครับให้รถเฉ ให้รถเฉมาเลยรถมาเลยเฉมาคืน
คืนซ้าย
คว่ำซ้ายไหลมาไหลมา คืน โอเคเช็คกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาช่องว่างเท่ากันไหมใส่เกียร์ถอยหลังถอยมา ไหลมาตรงๆ หยุดเมื่อไหร่
หยุดเมื่อ กระจกมองข้างตรงกัน
ตรงกันแล้วหยุดเช็คฝั่งขวาฝั่งซ้ายเท่ากันไหม
ค่ะ
เท่ากันแล้วก็ใส่เกียร์ P เรียบร้อยครับ เดี๋ยวนะครับผม เมื่อกี้นะครับทำไมนักเรียนไปเบียดฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่า รถเคลื่อนที่เร็ว ถอยเข้าซองรถต้องเคลื่อนที่ช้าๆครับไม่ต้องเร็วแล้วพวงมาลัยหมุนมาพอรถเข้ามาในซองหมุนมาให้หมดเลยครับไม่ต้องหมุนมาและค้างไม่ต้องรอหมุนมาให้หมดได้เลยรถเข้ามาในซองแล้วหมุนขวาให้หมดได้เลยนะเมื่อกี้เราหมุนไม่หมด หมุนมาแต่ไม่หมด มันก็เลยบานมาฝั่งซ้ายแล้วก็รถเคลื่อนที่เร็วด้วยดังนั้นรถเคลื่อนที่ช้าๆไม่ต้องรีบครับทีนี้เรารู้แล้วไปดูกันใหม่อีกรอบนึงครับให้น้องทำใหม่ไปดูกันครับ เดินหน้าออกจากซองครับเดินหน้าตรงๆมาดูชะโงกฝั่งซ้ายนะครับว่ามีรถมาไหม ถ้าไม่มีกระจกมองข้างฝั่งขวาเลยนะรถละหมุนมาให้หมด
ไม่
ดูเหลือบดูกระจกมองข้างฝั่งขวา ถ้าพ้นแล้วปุ๊บคือล้อมาไหลมาตรงๆได้เลยครับ ซองนี้นะครับคันดำนี้นะชะลอเบาๆ เบรกเบาๆหมุนมา มีรถมาไหม ไม่มีหมุนมาให้หมด ดูขวาเห็นป้ายทะเบียนหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
เห็นแล้วคืน ใส่เกียร์ถอยหลังถอยมาครับถอยมาตรงๆให้ท้ายจอปากซองนะ ถอยมาตรงๆจอดแล้วหมุนให้หมดครับช้าๆหมุนให้หมดครับรถเคลื่อนที่ช้าๆครับใช่หมุนให้หมดครับ หมุนให้หมดเลยขวาเบียดไหม
ไม่ค่ะ
ซ้ายเห็นล้อแม็กหรือยัง รอรถตั้งตรง ตรงหรือยังตรงแล้วคืน ถอยมาตรงๆ โอเคเบรกครับตอนนี้เราเบียดนะ ตอนนี้เราจอดอยู่ตรงกลางรถ จอดอยู่ตรงกลางรถเลย
ใช่
แต่ว่าไม่กลางซอง
ไม่กลางไม่ตรง
ไม่ตรงซองอ่ะใส่เกียร์เดินหน้าครับ ใส่เกียร์เดินหน้าเลยครับ ตอนนี้เราชิดฝั่งซ้ายนะครับเดินหน้าคว่ำขวาไปครับ ช้าๆคืนคว่ำซ้ายมาให้เราตรงอยู่กับซองด้านหน้าได้ยังได้แล้วคืน ฮะ ปึ๊บใช่เช็ค กระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาเช็คกล้องมองหลังเส้นขนานกันไหมถ้าขนานทำมาตรงๆหยุดเมื่อกระจกมองข้างเท่ากัน ช้าๆปึ๊บสวยครับ ใส่เกียร์ P ด้านขวามีพื้นที่ด้านซ้ายก็มีพื้นที่แต่ตรงนี้มันจะห่างหน่อยเพราะว่ารถเขานะครับ รถเขาจอดห่างมากนะครับ รถเขาจอดห่างมากแต่ของเราอยู่ในซองพอดีนะครับ ดังนั้น ถ้าเราจอด อยู่ตรงกลางระหว่างรถ ถ้าเราจอดอยู่ตรงกลางระหว่างรถแต่ว่าไม่ตรงกลางซองเราต้องแก้ให้เรามาอยู่ตรงกลางซองนะครับเพราะว่าถ้าเราจอดอยู่ตรงกลางระหว่างรถแล้วคันด้านข้างเข้าไป มันจะกลายเป็นว่าเราจอด แปลกๆแล้ว
ค่ะ
คนอื่นก็จะหาว่าเราจอดแปลกๆดังนั้นเราต้องดึงรถเราให้มาอยู่กลางซอง ยังไงก็ช่างถ้ารถเข้าไปแล้วเราก็ยังอยู่ตรงกลางซองก็ไม่มีใครว่าเราได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับจอดตรงกลางรถแล้วก็ต้องดูว่าจอดอยู่ตรงกลางซองด้วยไหมนะครับผม ไปดูกันอีกรอบหนึ่งครับ สำหรับการถอยเข้าซองคลิปนี้อีกรอบเดียวครับไปดูว่า ถ้าผมไม่บอกน้องจะทำได้ไหมไปดูกันครับ โอเคซองนี้ครับเบรกเบาๆให้เราถึง ชะลอหมุนซ้ายรอเลยครับหมุนมา หมุนมาให้หมดครับ ดูฝั่งขวาเห็นหรือยัง เห็นแล้วหยุด
เห็นแล้วค่ะ
ถอยมา ช้าๆหมุนให้หมด ช้าๆหมุนรถเคลื่อนที่ช้าๆแต่หมุนไวๆ หมุนให้หมดหมุนให้หมดหมุนมาให้หมด พอเบรกเบรกไม่พ้นคือเราตรง หมุนให้หมด หมุนให้หมด
มีรถมา
ไม่เป็นไรพอเบรก เบรกเบรก คือเราตรง ดูขวาดูนะมีช่องว่างไหม ได้หรือยัง ขนาดแล้วคือล้อนะ
ให้เขาไปก่อนได้ไหม
คือล้อจ้ะ ทำมาที่ตรงๆทำมาตรงๆ ทำมาก่อนทำมาก่อน เบรก ใส่เกียร์เดินหน้าเบียดฝั่งไหน
ไปฝั่งขวาค่ะ
คว่ำ
ซ้าย
โอเค รอให้รถไปก่อน ปล่อยเบรกมา คืนคว่ำขวา ได้ละคืน ใส่เกียร์ถอยหลัง เช็คกระจกมองข้างซ้ายขวา มีช่องว่างเท่ากันไหม
ค่ะ
ไหลมาตรงๆหยุดเมื่อ
กระจก มองข้างตรงกัน
เช็ค ได้แล้วใส่เกียร์พี โอเค มาถอยเข้าซองครับดึงออกซ้ายมาหน่อยหลบรถคันแดง เปิดไฟฉุกเฉิน เราจะถอยเข้าซองด้านหน้านะครับชะลอเบาๆ เบรกเบาๆแล้วก็ ดึงออกมาครับ หมุนให้หมดเลยมีรถมาไหม
นี่ค่ะ
ชะลอเบาๆนะเห็นหรือยัง เบรกเบรกเบรก ถ้ามันไม่เห็นแต่ด้านหน้ามันจะชนก็ต้องหยุดนะ ถอยมาให้มาจ่อครับ เลี้ยวหมุนครับ หมุนให้หมดเลยครับมันเลยแล้ว ขวาเบียดไหม ซ้ายเบียดไหม
ไม่
รอรถตรงๆเบรกเบาๆ ไหลมาตรงๆหยุดเมื่อไหร่
เมื่อ
เบียดไหม
เบียดนิดนึงมั้ง
เบียดซ้ายนิดนึง ใส่เกียร์เดินหน้าครับ นิดเดียวก็คว่ำนิดเดียวแล้วคืน โอเค สวยเยี่ยม โอเคครับ พอใจผลงานตัวเองไหม <laughs> นะครับอันนี้คือวิธีการถอยเข้าซองสำหรับนักเรียนนะครับผมจะสอนแบบนี้เลยนะครับ ถอยเข้าซองโอเคไหมรู้เทคนิครู้วิธีการแล้ว มั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะถ้าพรุ่งนี้ สมมติว่ามีธุระเหตุด่วนต้องมาห้างต้องถอยเข้าซองเองคิดว่าทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำได้มั่นใจนะ ให้ดาวครูตั้มหน่อย5 ดาว ให้คะแนน5ดาวเลยครูตั้มสอนดีไหมเดี๋ยวเราให้คะแนนสิ
ดีค่ะ
ให้กี่ดาว
ห้าดาวไปเลยค่ะ
เท่าไหร่นะ
ห้าดาว
ให้5ดาวไปเลยครับเย้ นะครับนักเรียนให้เต็มเลยนะครับ คลิปนี้เป็นการถอยเข้าซองนะครับใครที่ยังงงๆคอมเมนต์ด้านล่างเดี๋ยว เข้ามาตอบให้นะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้ครูตั้มไปสอนตัวต่อตัวแบบนี้ทักเข้ามาครับเดี๋ยวผมไปสอนผมบอกเทคนิคซึ่งเทคนิคที่ผมสอนในคลิปผมไม่ได้บอกบางส่วนที่ผมไม่ได้บอกแต่มันจะมีบางส่วนที่ผมบอกเพื่อสำหรับคนที่เขาเสียตังค์มาเรียนนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ผมฝากกดไลค์ให้น้องด้วยนะครับส่วนหนุ่มๆที่เข้ามาดูชอบ น้องอยากติดต่อน้องไม่บอก <laughs> ไม่บอกนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม พี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบเปิดไฟแดงกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย